ทำรีวิวนะคะ ทางไปโกดังนะคะ จุดสังเกตนะคะ เราจะอยู่ที่แมคโครดอนจันนะคะ ตรงนี้เป็นถนนนะคะ เป็นถนนเส้นลำพูนลำปางนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าแมคโครนะคะ แมคโครอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ตรงไปเรื่อยๆค่ะ ตรงไปเรื่อยๆ เราจะถึงสี่แยกไฟแดงนะคะ สี่แยกตรงนี้ชื่อว่าสี่แยกปอยหลวงนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่มาทางลำพูนลำปางเนาะก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสี่แยกนะคะ ให้มายูเทิร์นตรงด้านหน้านะคะ ยูเทิร์นไปเสร็จก็สังเกตด้านซ้ายนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะถ่ายต่อให้อีกที เส้นนี้นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ เป็นเส้นที่เรามาจากทางในเมืองเนาะที่กำลังมุ่งหน้าไหมคะจากทางในเมือง หรือท่านไหนที่มาจากแม่ริม แม่โจ้ สันทราย หรือว่าดอยสะเก็ดค่ะ ฝาง เชียงดาว พร้าวเนี่ยค่ะ มาทางนี้ได้ ในเมืองมาทางนี้ได้ค่ะ แล้วก็เราจะมุ่งหน้าตรงไป ก็ติดสี่แยกไฟแดงเนาะ แต่โกดังเราจะมีทางแยกเข้าไปอีกนิดนึง เลยแยกไฟแดงไปอีกหน่อย จุดสังเกตนะคะ ให้จำโกดังเอ่อแมคโครดอนจันค่ะ แมคโครดอนจันแล้วหันหน้าตรงไปทางสายลำพูนลำปางนะคะ ตอนนี้โกดังของเราออฟฟิศที่ลูกค้าเคยมาติดต่อนะคะ เราได้ย้ายไปอยู่ในโกดังเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านไหนที่มาที่ออฟฟิศเก่าก็ไปที่โกดังได้เลยนะคะ ที่ขึ้นของอะค่ะ เข้าไปที่ตรงนั้นติดต่อได้เลย ติดต่อซื้อติดต่อขายตรงนั้นเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ติดไฟแดงแล้วก็กำลังผ่านไฟแดงมาแล้วนะคะ ยูเทิร์นตรงนี้นะคะ ที่ดิฉันบอกเมื่อกี้เนาะ เส้นกรุงเทพลำปางลำพูนมานะคะ ให้ยูเทิร์นตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงมาอีกนิด ให้สังเกตด้านซ้ายมือนะคะ ด้านซ้ายมือของเราน่ะจะมีปั๊มนะคะ เป็นปั๊ม แอล พี จี ค่ะ ซ้ายมือเป็นปั๊ม แอล พี จี เนาะ ตรงมาอีกนิดนะคะ ตรงมาเรื่อยๆค่ะ ก่อนถึงนะคะมองไปไกลอีกนิดนะคะ จะเป็นปั๊มปตทนะคะ แต่ยังไม่ถึงปั๊มปตทนะคะ ด้านซ้ายมือให้ชะลอนะคะ ศูนย์ Honda ค่ะ ศูนย์ Honda ด้านซ้ายมือนะคะ แล้วสังเกตนะคะ ต่ำอีกมานิดนึงค่ะ จะเป็นอาคารทวีพันธ์ไม้อบ ให้เลี้ยวซ้ายไปเลยนะคะ สังเกตดูรถด้วยนะคะ รถจะเยอะนิดนึงค่ะ ค่อยๆเลี้ยวนะคะ อันตรายค่ะ ค่ะ เลี้ยวเข้ามาแล้วเนาะ ค่ะ อ่า เลี้ยวเข้ามาเสร็จนะคะ ก็ตรงเข้ามา อ่าตรงนี้ด้านขวามือเราจะมีศาลพระภูมินะคะ ศาลพระภูมิ อ่า ค่ะ ตรงมาอีกนิดนึงนะคะ โกดังไม้อบทวีพันธ์ด้านซ้ายค่ะ สำนักงาน ที ที เอ็น ด้านขวา เลี้ยวขวาเลยค่ะ พอเลี้ยวขวาตรงไปอีกนิดนะคะ จะมีทางแยกอีกนะคะ เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ เลี้ยวซ้ายเสร็จเนาะค่ะ เลี้ยวซ้ายเสร็จก็ตรงไปอีกนิดนึง ขวามือนี่เลยค่ะ โกดังใหญ่ๆนี่เลยค่ะ โกดังผ้ามือสองเชียงใหม่ของเรานะคะ อ่าค่ะ นี่นะคะ เป็นโกดังผ้ามือสองเชียงใหม่ของเรานะคะสำหรับท่านไหนที่มาซื้อสินค้าที่โกดังนะคะ ตอนนี้โกดังเรามีสิทธิพิเศษนะคะ ให้ลูกค้าเปิดดูสินค้าตัวอย่างก่อนที่จะตัดสินใจซื้อได้นะคะ สินค้ามีเยอะมาก มาลงตลอดเลย อาทิตย์ไหนมาลง สองสาม ตู้ มีทุกอย่างทุกประเภททุกแนวที่ลูกค้าต้องการ นะคะ หรือมีข้อมูลโกดังโทรสอบถามได้นะคะ